สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ twenty-one Story นะครับผมและตอนนี้อยู่กับขอรีวิว
สตอรี่ ขอรีวิว ขอรีวิว
วันนี้นะครับมีนาฬิกามาถึง สอง ยี่ห้อด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
นั่นคือ PPC Fontainebleau แล้วก็ ยู เอส Master นะครับ
อืม
อืมแต่วันนี้ ยู เอส Master อะมาแค่ส่วนหนึ่ง
จริงเหรอ ยังมีอีกใช่ไหม
แต่ละรุ่นเด็ดมากและอยากได้อืม
อยากเห็นเลยอยากเห็นและอยากได้ด้วย
อยากได้ด้วยนะครับ
บอกสิ บอก
ครับ
<laughs>
ก็ฝากไปถึง Radiant Time นะครับ ก็จริงๆ แล้วก็ไม่ต้องเอากลับก็ได้บางอันนะ
<laughs> เราก็เล็งไว้หลาย ๆ รุ่นแล้วอะเนาะ
โอเคครับ ก็เราได้รับนาฬิกาเนี่ยจาก Radiant Time นะครับ ใครสนใจนาฬิการูปแบบไหนมีมากกว่าที่เรารีวิวมากมายหลายยี่ห้อด้วย
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง แล้วก็
อ่า Radiant Time เขาจัดจำหน่าย
เขาทำไม่ซ้ำกันด้วย ดีไซน์เขาน่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ หรือว่าใครอยากได้นะ ก็ไปที่เพจของ PPC Fontainebleau หรือว่า ยู เอส Master ได้เลย โอเค วันนี้นะครับ
<chuckles>
มีทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นด้วยกัน ทั้ง PPC ทั้ง ยู เอส Master ครับ เริ่มรุ่นแรกกันเลยไหม
เริ่มเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว
โอเค ไปครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราอยู่กับรุ่นแรกนะครับ กับ Overlay Overlay แปลว่าวงรีนะทุกคน น
ก็คือี่ชัดเจน
อ่าอยู่กับ Overlay Wonder No No นี่คือก็คือ
นี่
number แหละ
อ่า
อ่า อะไรอย่างนี้ครับ
รุ่นนี้นะคะ ถ่ายทอดความงามผ่านตัวเรือนทรงวงรี
อืม
นี่วงรีกรอบก็คือเป็นเพชรด้วยนะทุกคน
อ่าฮะ
นี่ แล้วดูเขาโดดเด่นด้วยตัวเลข ตัวเลขที่ใหญ่ของเขา
เท่มากเลยอะวงรีรูปไข่
อ่า เป็นรูปวงรีใช่ไหมคะ แล้วก็สะท้อนถึงการเคลื่อนไหว แล้วก็การเดินทางที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรู แล้วก็ล้ำสมัยผสานเส้นสายแบบประณีต
อืม อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าอันเนี้ยมันโดดเด่นด้วยหน้าปัดที่มีความเป็น
นี่
pearl เป็นไข่มุกนะ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันจะไล่ตามขอบมาใหญ่ไปเล็กใช่
อือฮึ มันจะมีตัวใหญ่ใช
มีความเหมือนดูเหมือนมีความอย่างที่เขาบอกมันความเคลื่อนไหว
่ อ
มันอยู่ไม่นิ่งอะไรครับ
ื
แล้วก็กรอบเนี่ยมันเป็นรูปวงรีรูปไข่แหละที่เราเห็นรู้รู้จักกันเนี่ยครับ
ม
แล้วก็กรอบเนี่ยเป็นเพชรด้านนอกส่วนนี่ตรงนี้เป็นมงกุฎ
ก็ แล้วมงกุฎไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะ
อยู่ริมใช่ไหม
อยู่ด้านล่าง
เออแปลกอะ
เห็นไหม เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นมันอยู่ตรงกลางถูกไหม
อืม
ตรงกลางเรือนนะคะ นี่เขาดีไซน์เห็นไหมบอกแล้วเขาทำไม่ซ้ำกันค่ะเราจะไม่เบื่อแน่นอน
อ่า ใช่ ปกติเนี่ยครับเราจะเห็นเม็ดมะยมมาอยู่ตรงกลางเรือนนะ ตรงข้างกลางๆเลยครับ
ใช่
แต่ตอนนี้มันจะค่อนข้างอยู่ค่อนล่างแล้วกันแล้วก็มีความเป็นรูปมงกุฎแล้วก็มีคริสตัลสีแดง
ด้านล่าง
แดงเนี่ยเห็นชัดเลย อื
อือฮึ
ม ชัดเจนนะครับ บวกกับสายที่คลาสสิกแบบนี้นะ สวยมาก
ค่ะ สวยมากรุ่นนี้
อืม แบบนี้เราใส่ใส่แบบออกงานหรูๆได้ไหม
สบายมาก ได้สิโอ้โหยิ่งมีเพชรแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็สาย มีทั้งสีเงิน แล้วก็มีทั้งสายสีทองนะคะ ให้เลือก
อ่ะฮะ
แล้วแต่คนเลยว่าอยากจะใส่ วันนี้อยากใส่สีทอง วันนี้อยากใส่สีเงินได้หมดเลย
แล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้ว
แล้วแต่ความชอบนะ สายใส่ง่ายด้วยครับ มีความคลาสสิก ไม่ได้ดูแบบโดดเด่นจนเกินไป ถ้าแบบคนที่ไม่ชอบความแบบมีเพชรเยอะนะ มันจะโดดเด่นเกินไปเนี่ยเรือนนี้ตอบโจทย์ครับ และนี่ครับ เรียบหรู ดูแพงสำหรับใครที่ไม่ต้องการความโดดเด่นอะไรเยอะนะครับ กับ Overlay Wonder No ครับ
รุ่นนี้ชื่อว่า Khan Skill Diamond Date ค่ะ
อื มคำว่า skill นี่พอเจอคำว่า skill นี่รู้เลยมันต้องเอียงแน่นอนครับ
แปลแปลสิ ต้องเอียง
มีความเอียง
ใช่ถูกต้องค่ะ นี่เป็นสี่เหลี่ยม
มันเป็นสี่เหลี่ยมที่เอียง
ต้อง
หรือหรือคนนึกภาพไม่ออกคือสี่เหลี่ยมคางหมูอะ
ไม่เคยเห็นอะไม่เคยเห็นแบบนี้จริงๆ มีใครเคยเห็นไหมที่ไม่ซ้ำใคร
พวกเรา พวกเราอยู่กับนาฬิกามาเป็นร้อยกว่ารุ่นแล้วนะเรายังไม่เคยเห็นเลยอะ
แล้วแต่ละรุ่นที่เรามารีวิววันนี้คือยังไม่ซ้ำกันเลยนะ
บอกแล้วไงวันนี้แปลกจริงขอดูบ้างโอเคไปต่อเลย
นาฬิการุ่นนี้นะคะ ผสมผสานความหรูหรากับดีไซน์ที่แปลกใหม่ ตัวเรือนเอียงเล็กน้อยนี่สร้างมิติที่โดดเด่นนะคะ สะดุดตาแน่นอน ประดับเพชรอย่างปราณีตเพิ่มความเจิดจรัสทุกมุมมอง พร้อมฟังก์ชันบอกวันที่มีวันที่ด้วย
อือฮึ
นี่แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่หลงไหลในสไตล์ที่แตกต่าง แล้วก็มีเอกลักษณ์เหนือระดับ
คืออันนี้ครับทุกคนคือตัวเจ้า Skill Diamond เนี่ยนะ Cannes เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกในมุมมองที่เรามองไม่ว่าจะมองใกล้มองไกลอะแล้วเพชรเนี่ยมีสาม
ค่ะ
layer นะและไอ้ความเอียงของเขาเนี่ยข้างในเนี่ยตัวเลขอะดันเป็นตัวเลขโรมันที่มีความเงา
อ่าเด่น
มันเลยสะท้อนเด่นออกมานะครับ
เด่นมาก
เลขสิบสองกับตรงเลขหกอะนะแต่ตรงเลขหกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
<laughs> ใช่เนาะ ใช่แหละแต่สวยสวยจริงครับสายตัวเรือนมีความเรียบหรูแล้วก็ดู
สวยเลย
luxury ด้วยความเพชรของเขานะอืม
สามชั้นนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยนี่มองไกลๆคิดว่าสองชั้น
ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะ
พอมองใกล้ๆสาม
รู้สึกว่าอยากได้ให้เอามาใส่เหมือนกันนะเพราะว่ามันแปลก
ใส่ไปก็คือไม่ซ้ำใครแน่นอน
ใช่มันแปลกจริงมันแปลกจริงทุกคนแนะนำรุ่นนี้ครับผมกับ Khan Skill Diamond Date ครับมาครับกับรุ่นนี้นะครับโดเล Modern Facet
อื
เรานี่บ่งบอกมากเลย
ม แปลสิ
Facet เนี่ยแปลว่าเหลี่ยม
เหลี่ยมใช่ไหมอ๋อใช่
เหลี่ยม เหลี่ยมเลยอ่ะทุกคน
ชัดเลย อันนี้คือชัดเลย
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมทั้งนอกทั้งในทั้งขอบเลยครับ
รุ่นนี้นะคะมีความหรูหรา luxury ค่ะ แล้วก็สะท้อนถึงความทันสมัย
อือฮึ
นะคะ ผสมผสานเส้นสายที่เฉียบคมและเหลี่ยมมุมดั่งอัญมณีที่ถูกเจียระไนมาแล้ว
ก็แน่นอน
นี่ตัวเรือนหรูหราสง่างามนะคะ เปล่งประกายในทุกๆมุมมองเลย
อืมเท่าที่มองนะครับรุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือน
ออกนึกออก
คริสตัลคริสตัลคริสตัลอ่าแล้วก็แต่ข้างในเนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะเดี๋ยวจะให้ดู
นึกออกนึกออก จะเรียบเรียบ
มันเรียบเลยอ่ะ
ใช่ มันเรียบ
แต่มันก็จะยังมียังมีเพชรอยู่ที่เลขสิบสอง สาม หก เก้า
ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีความปัดเงาแต่ไม่ได้ดูเรียบจนเกินไปก็จะมีความเล่นแสงแวบๆแวบๆนะครับกับ
อ่า นี่ไงเล่นแสงอยู่ตอนนี้
กับสายที่ค่อนข้างจะคลาสสิกแต่ดีไซน์อันเนี้ยมันไม่ได้เรียบจนมันน่าเบื่อนะมันเรียบจริง luxury คำว่า luxury ในในที่เนี้ยเอาเท่าที่เรามองเห็นนาฬิกามาหลายๆรุ่นนะครับตัวเนี้ยมัน luxury เพราะว่ามันมีความเป็นเหลี่ยมของคริสตัลนี่แหละมันเล่นแสงเล่นแสง
รุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยแบบดีไซน์แบบเนี้ยใส่ได้บ่อยๆเลย ไม่เบื่อแน่นอน
อืมอืมใช่จริงอันเนี้ยนะ
เนาะ ต้องมีต้องมีติด ต้องมีติด
ถ้าสาวๆคนไหนนะครับกำลังมองหานาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้จะโดดเด่นเกินไป หรือว่าจะต้องไปที่ที่มีแสงเยอะๆ แล้วก็มันไม่ใช่แบบ โอ้โห สะท้อนซะงั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อันเนี้ยตอบโจทย์ครับ
ใส่ไปโรงเรียนได้นะ
ใส่ไปโรงเรียน สาวๆ คนไหนนะ
<chuckles>
ใส่ไปโรงเรียนแล้วก็ใส่ทำงาน
ใช่ๆ ได้
ดูแพงแน่นอน Luxury แน่นอนนะครับ แล้วก็สาวๆอะสามารถใส่ได้ทุกคนเลย ทุกสไตล์ เพราะว่ามันอยู่ได้กับทุกชุด ผมมั่นใจแบบนี้ อืม
ยิ่งเรียบ ๆ อะ ยิ่งหาชุดใส่ง่าย
ใช่ๆ อย่างเงี้ยมันมีหลายๆสีเงี้ย สมมุติว่าเราซื้อสีที่ อ่ะ ค่อนข้างเป็นอย่างนี้แล้วกันเนี่ย เป็นเนี้ยชมพูอะ
อือฮึ
แล้วมันออกชมพูแบบพาสเทลด้วยซ้ำ
ชมพูอ่อนๆ
เราใส่กับเสื้อผ้าได้ทุกสีไหม?
ได้หมดเลย เพราะมันไม่ใช่ชมพูเข้ม หรือว่าชมพูที่มันโดดออกไปขนาดนั้น
อา ด้วยแบบนาฬิกาด้วยใช่เปล่า?
ด้วยยุคด้วยสมัยนี้ด้วย แล้วก็ด้วยแบบนาฬิกาด้วย
อืม โอ้โฮ
ที่เราสามารถใส่ชุดสีอะไรก็ได้ แล้วใส่กับนาฬิกาเรือนที่เป็นสีอ่อนหรือสีเข้ม
ขอดูอันนี้หน่อยดิ
ได้เลย ได้หมดเลย
เฮ้ย อันนี้ อันนี้สวยนะเป็นเงิน
สีเทา
เป็นเงิน
เทา ๆ เงิน ๆ
อ่า ชิ้นเป็นสีเงินทั้งเรือนก็สวยดีครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมว่าเรือนเนี้ยน่าจะมีติดไว้นะ น่าจะมีติดไว้นะ
สีเรียบ ๆ พื้น ๆ ต้องมีติดไว้ค่ะ
อืม นี่ครับกับโดเล Modern Facet นะครับ และตอนนี้นะครับอยู่กับรุ่น Le Breton Crescent นะครับอืม Le Breton Crescent คำว่า
นี่
Crescent เนี่ยนะ นึกก่อนนะ มันคือเสี้ยวพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์
อ่างั้นเรามาฟังพร้อมกันค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับยังไม่รู้เลยว่าไอ้เสี้ยวพระจันทร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน อ่ะ มาดูดิ
เดี๋ยวบอกแต่เดี๋ยวบอก แต่ฟังก่อนนะคะ อ่ะ รุ่นนี้ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงดงามของจันทร์เสี้ยว ก็คือเนี่ย
เนี่ย <laughs> ไม่รู้อยู่นี่
นั่นแหละ <chuckles> นั่นแหละ <chuckles> ก็ยังไม่รู้อยู่ดีใช่ไหม <chuckles> ผสานกับเสน่ห์ของศิลปะทางฝรั่งเศสค่ะ ตัวเรือนนะคะ โค้งมนอย่างปราณีต สะท้อนความสง่างามเหนือกาลเวลา พร้อมฟังก์ชันบอกวันที่ที่ช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์แบบในทุกๆวันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความหรูหรา luxury ค่ะ
อื
อ่ะ แล้วบอกแล้วนะ
ม
จะให้บอกละ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
จะให้บอกเลยไหม
เห็นแล้ว แอบเห็นแล้ว
เห็นยัง
<laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ชัดอยู่
โอเค
เอาจริงๆถ้าถ้ามอง
อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อย
อ่ะ ทุกคนมองฝั่ง มองฝั่งนี้ มองฝั่งนี้ จะเห็นพระจันทร์เสี้ยวจริงๆ
อ่าอันนี้จะ
เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ก็เหมือนพระจันทร์เสี้ยวคว่ำ
เห็นชัดไหม อ่ะ คว่ำเหรอ
นี่ไงครับ มันอยู่อย่างนี้ไง อ่า
อ๋อ
ให้เห็นก่อนว่ามันคืออยู่ตรงนี้นะ ชี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ นี่
อ่ะฮะ
พระจันทร์เสี้ยว คืออยู่ที่กรอบตัวเรือนนั่นเอง แต่ความพิเศษเมื่อกี้ที่แอบเห็นอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบเลยอ่ะ พอตัวเรือนเป็นวงกลมตัวเลขอ่ะ
ชอบตัวเลข
มัน มันโคตรคลาสสิกเลยอ่ะ
ไม่เหมือนรุ่นที่เรารีวิวมาอีกแล้ว
ใช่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  มัน มันมีความแบบนึกถึงเลขที่แบบอยู่ในฟอนต์ที่มันจะป่องป่อง มีแหลมแหลมอะไรเงี้ย เออ มัน มัน มันสวยอะ สวยจริง
สวยจริง
โอเค
แล้วก็ชอบสายอ่ะ อันนี้ชอบ ชอบดีไซน์ตรงเนี้ยค่ะ ตรงระหว่างกรอบมาตรงสายอ่ะ แล้วเนี่ยชอบตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมเห็นความพิเศษอีกอย่างนึงอะ เมื่อกี้ที่เราบอกพระจันทร์เสี้ยวตรงกรอบใช่ไหมขอโทษ
อือฮึ
ขอโทษจริงๆที่ดูไม่ละเอียด มันมีข้างในด้วยทุกคน มันมีจันทร์เสี้ยวข้างนอกตรงนี้ แล้วมีจันทร์เสี้ยวข้างในตรงนี้
อ๋อเห็นแล้ว คนละฝั่งใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย
เห็นไหม เขามีความหมาย
สุดยอด ชอบจริงเลยอะแต่ตัวสายก็อย่างที่บอกครับ มีความคลาสสิกแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยหน้าปัดสีชมพูคือสวยเลยอะมีความแบบ
สีสายสีทองใช่ไหมสายสีทองหน้าปัดชมพู
เงาเงาใช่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 สวยสวยขอดูวันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นเงินเงินทั้งหมดเลย
ก็คือ
นี่สวยไปอีก
ก็คือเป็นสีคลาสสิกที่ผู้หญิงชอบ
อืมโอเค
สีชมพู สีเงิน สีทอง
อันเนี้ยใครที่ชอบนาฬิกาสายคลาสสิกนะ ต้องมีต้องมีใช่สายคลาสสิกต้องมีเพราะว่าโดดเด่นด้วยตัวเลขด้วย
มีติดเอาไว้
แล้วก็ตัวกรอบด้วยครับ
ใช่แล้ว
อันนี้คือรุ่น Le Bouton Chase Saint Date ครับ เอาเขาไม่อยู่แล้วครับ <laughs> บีพี
เห็น
ซี
เห็นดีไซน์แล้วก็แบบ
โอ้โห อยู่กับรุ่นขาน Orbit Date ครับผม
ต้องยอมจริงๆนะ ดีไซน์เขาอะ
ใจเขาทำด้วยอะไรเนี่ย
<laughs> รีวิวแบบไม่ซ้ำจริงๆ
อ่ะ เอาเดี๋ยวมาว่ากันรายละเอียดครับ
อ่า รุ่นนี้นะคะ
เรามาฟังก่อนว่ารายละเอียดจริง ๆ แล้วเขาคืออะไรบ้าง
ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงามของเมืองคาน
อืม
อ่า แล้วก็เส้นสายของจักรวาลนะคะ ตัวเรือนดีไซน์โค้งมนอย่างปราณีต เปรียบเสมือนวงโคจรที่ล้อมรอบด้วยประกายแห่งแสง ประกายแห่งแสงก็คือล้อมรอบไปด้วยเพชร
อืม อือฮึ
นะ เรียบแต่ว่ามีดีไซน์แปลก
มันรู้สึกว่าไอ้ตัวเรือนเนี่ยก็แปลกแล้วนะ มันมีความโค้งมนที่มันมันไม่เท่ากัน
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ตัวเรือนข้างในครับทุกคนถ้าถ้าดูดีๆนะเนี่ยมันจะมีความเงาข้างนอกนะกรอบนอกด้านในเนี่ยตรงตรงตัวเลขเนี่ยจะมีความเงากว่าตรงตัวเรือนด้านในที่เป็นกรอบล้อมรอบเข็มเนี่ยอ่าสวยแล้วก็ตัวเลขเนี่ยบ่งเป็นเพชรด้วยเป็นเพชรสวยอ่ะทำใช่ชอบชอบเพราะว่ามันมันรู้สึกว่ามัน
ชอบใช่ไหม มันเรียบแต่มันมีอะไรอ่ะ
มันไม่ได้ดูคือถามว่าไอ้ปกติเนี่ยเราเราใส่กันเนี่ยสี่เหลี่ยมบ้างกลมบ้างรีบ้างเนี่ยมันโอเค
เขาก็ เขากำลังจะพูดเลยว่าคนที่กำลังลังเลระหว่างสี่เหลี่ยมกับวงกลม
เอาคู่ไปเลย นี่เรือนนี้เลยตอบโจทย์
<laughs> นี่อันนี้ <laughs> อันนี้ตอบโจทย์นะ
นี่ คือลังเลซื้อเหลี่ยมดีเปล่าวะ
<laughs> ตัดสินใจไม่ถูกเลือกอันนี้ค่ะ ดีไซน์ที่แปลกและไม่ไม่เหมือนใครแน่นอน
จริงอันนี้อันนี้สวยจริงอันนี้สวยมันสวยอันนี้สวยนี่ซื้อเป็นของขวัญอะคนที่ได้รับอะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
เฮ้ยชอบอะแล้วบอกเลยแบบคนที่ชอบไม่รู้จะตัดสินใจซื้อวงกลมหรือสี่เหลี่ยมไปให้นะสมมุติว่าผู้ชายอยากซื้อไปให้แฟนซื้ออันเนี้ยไปเลือกเอาเองจะชอบเหลี่ยมไหน
เดินไปก็ไม่เห็นใครใส่แบบเราแน่นอนใช่ไหม
อืมจริงจริงจริงอันนี้แปลกจริง
<laughs>
ขอดูสีทองหน่อยนะสีทองสีทองก็สวยอะพอมันเป็นสีทองแล้วสวยจริงๆดูสิ
อืม
สวยนะอืมถือว่าน่าจะโดนใจสาวๆหลายๆคนเลยล่ะ
เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความโดดเด่น
อือฮึ
แล้วก็ใส่แล้วจะเพิ่มเสน่ห์ในตัวเองมากขึ้นนี่
อืมด้วยด้วยมุกตัวหน้าปัดด้วยแหละอามันเลยดูค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีสไตล์อยู่ในความเรียบหรู
ใช่ แต่ดูดูแล้วก็คล้ายๆตัวดีเหมือนกันเนาะตัวดี
อ่าถ้าคนนึกไม่ออกอะนึกถึงทรงที่มันเป็นรูปตัวดีอะเนี่ยเนี่ยหน้าปัดรูปตัวดีเลย
หรือใคร หรือใครมีชื่อที่มีตัวดีก็
อาโดนไปอีก
อ่าโดนไปอีก
แต่ไม่ใช่ว่ามีชื่ออื่นใส่ไปได้นะใส่ได้เหมือนกันนะทุกคนนะกับรุ่นนี้ครับผมอืมมารุ่นต่อไปรุ่นอะไร
<laughs> มาถึงรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ชื่อว่า Dole Diamond Lux Date ค่ะ
ได้ยินคำว่า Luxury แสดงว่ามีความแพงแน่นอนและดูดูหรูอะดูหรู
อือฮึ แน่นอน ใช่แล้ว
หรูแพงแน่นอนนะครับ สุนทรีแห่งความหรูหราสง่างามในทุกช่วงเวลา นาฬิการุ่นนี้นะโดดเด่นด้วยตัวเรือนทรงสี่เหลี่ยมประดับเพชรสุดประณีตเปล่งประกายเหนือระดับผสมผสานงานดีไซน์และเรียบหรูดูทรงพลัง และสง่างามในทุกมิติ พร้อมฟังก์ชันบอกวันที่ที่เพิ่มความสมบูรณ์แบบเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการนาฬิกาที่สะท้อนรสนิยม
ค่ะ
แห่งความหรูหราและความคลาสสิกเหนือกาลเวลา มากี้นะ
นี่
จากเพชรที่เห็นเราแล้วนะแอบเห็นบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเด่นขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่ต้องคนที่ใส่อะจะชอบอีก หน้าปัดครับทุกคน
อืม
ถ้าเห็นหน้าปัดนะ หน้าปัดมันจะมีความเหมือนเป็นลายหนังอะเหมือนกระเป๋าหนังที่โดนแปะอยู่ข้างในนึกออกใช่ไหม
ลายหนัง เคยเห็น เคยเห็น
นั่นแหละมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณผู้หญิงอะรู้อยู่แล้ว เพราะต้องมีกระเป๋าแบบนี้
ใครที่มีกระเป๋าลายนี้อ่ะ แล้วใส่เข้ากัน เข้ากันเลยนะ
โดนแน่ ขอดูรุ่นนี้อันนี้น่าจะเห็นชัดไหมน่าจะเห็นชัดด้านในอะ
เหมือน เหมือนมีเลยอ่ะ มีกระเป๋าลายเนี้ย ทำไงดีอยากได้อันเนี้ย
อันนี้อันนี้สวย
อยากได้อันเนี้ยทำไงดี
อันนี้สวยจริง คือคือถ้าถ้ามีกระเป๋าลายนี้นะสวย
เหมือนเหมือนมีเลยอ่ะเหมือนเรามีเลย
เหมือน ต้องบอกเขานะครับ Radiant Time
<laughs>
แล้วก็กรอบด้านนอกนะครับ เพชรเนี่ยก็มีล้อมรอบไปจนถึงขาของสายเลยเป็นตัว H นะครับ นี่สวยงาม
โดดเด่น
ด้านในเนี่ยตรงตัวเลขเนี่ยเป็นคริสตัลเลข
ค่ะ
สิบสอง สาม หก เก้า อืม
ไม่ใช่เม็ดเล็กๆนะคะทุกคน เห็นชัดแน่นอน
ใหญ่นะ
เห็นชัดแน่นอน
คือคืออันนี้มันจะมันจะมีหน้าปัดสีอ๋ออยู่นี่ใช่ไหมที่มันเป็นสีน้ำตาล
นี่สีน้ำตาลอยู่ที่มือนี่
อ่านี่ทุกคนให้ดูก่อนพอเป็นหน้าปัดสีเนี้ยสวยไปอีกแบบสวยเลยค่อนข้างที่จะมีความแปลกเหมือนกันนะ <laughs> ซ่อนความแปลกในความคลาสสิกไว้สวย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 ครับ
<laughs> แต่คลาสสิกแต่คลาสสิก ไม่เรียบจนเกินไปรุ่นนี้ก็เหมาะอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
อืม
กับทุกๆคน
แต่ที่เขาบอกว่ามีความสง่างามเนี่ยเพิ่มความตัวเรือนสง่างามและเปล่งประกายเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์จริง
ชัดอยู่
ใช่ครับ
สิ่งที่เขาบอกมา
ใช่แล้วใช่แล้ว
ชัดชัดเลย
กับโดเรไดมอนด์ลักเดสครับให้ไปเลยวันนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นฝั่ง ยู เอส Master บ้าง
ได้เลย
พอมาวางปุ๊บ ยู เอส Master ครับคุณผู้ชายมาทางนี้ไม่ใช่มีของผู้หญิงอย่างเดียวนะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ คุณผู้ชายมาแล้วครับกับรุ่น
กับรุ่น Times Square Clock Date ค่ะ
Times Square Clock Date เป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันก่อนนะกับ ยู เอส Master นะครับ Times Square Clock Date เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเสน่ห์ของมหานครที่ไม่เคยหลับไหลผสานความล้ำสมัยเข้ากับความซับซ้อนของกลไกจักรกลถ่ายทอดผ่านดีไซน์ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเสริมความแข็งแรงผสานเข้ากับเลขโรมันที่โดดเด่นได้อย่างลงตัวหน้าปัดดีไซน์โครงสร้างแบบจักรกลเผยให้เห็นความปราณีตของกลไกจำลองนะครับก็คือเรือนเปลือยนี่แหละแสดงวันที่นะครับเพื่อการใช้งานสะดวกนะครับและลงตัวตัวเรือนแข็งแรงและทันสมัยสะท้อนความมั่นใจและทรงพลังความก้าวหน้า
แต่ผู้หญิงใส่ได้ไหม
ได้
ผู้หญิงก็อยากใส่นะ
ได้ได้ได้เพิ่มความเท่
โอ้ ใส่ฝั่งนี้ให้ดูพอดีเลยแหละ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันก็จะเหมือนนาฬิกาสมัยเนี้ยที่เป็นดิจิตอลไซส์เดียวกันเลย
อ่า
ไซส์เดียวกันเลย
อ่ะผู้หญิงใส่จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วถ้าผู้ชายใส่อ่ะเดี๋ยวลอง
เออ มาลองดู
ข้อมือผู้ชาย
เลยนี่อย่างงี้ นี่ สวยนะ สวยนะ เวลาอยู่ที่ข้อมือแล้วสวยครับ ก็เดี๋ยวให้ดูชัดเจน เดี๋ยว อ่ะ ถือไว้ก่อน ขอดูสีนี้นะครับ สีดำ น่าจะชัดเจนที่สุดแล้ว ตัวนี้นะครับ เป็นเรือนสีดำ สายสีดำ หน้าปัดสีดำ เข็มสีทอง ใช่ไหม ใช่ แล้วก็เห็นจักรกลน่ะ เป็นพวกเฟืองข้างในอ่ะสวยงามไปอีกใช่ครับ
ข้างใน ชัดชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ แล้วเนี้ย พอเมื่อกี้ดูใส่อ่ะ มัน มัน มันสื่อถึงความแข็งแรงเหมือนกัน อืม
อ๋อเขาเข้าใจแล้วเขากำลังหาเลขโรมันอย่างที่ที่รักบอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเห็นแล้วเพราะอันนี้มันเป็นสีดำไงมันเลยแบบพอ
อือฮึ อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดๆ
เห็นไหมเห็นยัง
อ่ะ อันนี้ก็ได้ หน้าปัดเนี่ยเป็นสีขาวใช่ไหม
อ่า
เห็นเลขโรมันปะ เห็นเลขโรมันไหม ทุกคนเห็นเลขโรมันหรือเปล่า ด้านบน ด้านบน เลขสิบสองอ่ะ
อืม
<laughs> เขาซ่อนอยู่ แล้วหน้าปัดด้านหลังอ่ะ มีความเป็นเส้นๆเส้นๆอ่ะ มันทำให้ความเห็นพวกเฟืองพวกอะไรอ่ะ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ
ใช่แล้ว
ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย ชอบชอบชอบครับ
เท่มาก
ขอไว้ได้ไหมอะ สวยนะครับสำหรับผู้ชายสายแบบคลาสสิก แล้วก็ต้องการความเขาเรียกอะไรล้ำสมัยลึกลับเห็นตัวเรือนเป็นคนเปิดเผยเนี่ยครับนี่แนะนำรุ่นนี้ โอเคครับ กับรุ่น Times Square Clock Date นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปรุ่นต่อไปกันครับ เอาละครับ รุ่นนี้ครับกับ ยู เอส Master นะครับ Ohio Class เอ็ม ที Date
ค่ะ
อืม
รุ่นนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจากพลังและความแม่นยำโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูและดุดัน
อือฮึ
อืมตัวเรือนแข็งแกร่งนะคะเพื่อสะท้อนถึงความทนทานและความมั่นใจของผู้สวมใส่นั่นเอง
อ่าฮะ
หน้าปัดดีไซน์เท่ล้ำทันสมัยแน่นอนนะคะพร้อมฟังก์ชันบอกวันที่
อืม
แล้วก็แสดงวันที่อย่างชัดเจนด้วยรายละเอียดทุกส่วนถูกออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างความหรูหราและก็เรียบง่าย
นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยที่บอกไปเรื่องวันที่เขามีเลนนูนนะมันทำให้ตัวตัวใหญ่ขึ้นอะตัวใหญ่ขึ้นชัดเจนมากๆเลย
อืม
ตัวเลขเนี่ยเห็นชัดมาก วันที่นะ วันที่ตัวเลขเห็นชัดมาก และอีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ที่เป็นสี fade ค่อนข้างที่จะเด่นอะให้ดูให้ดูให้ดูเรือนนี้ก่อนสี fade แต่ขอดูเรือนนี้หน่อยอ่าเรือนนี้เรือนนี้ก็สีคล้ายๆกันนะเดี๋ยวนะอ่านี่นี่ชัดเจนไปใหญ่เลย อันนี้เป็นแดงน้ำเงิน อันนี้อะไรสีดำน้ำเงิน
น้ำเงิน
แดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็หมุนได้อ่าปรับค่าได้เหมือนกันนะครับ ตัวเลขชัดเจน ตัวนี้เป็นเรือนสีเขียวแดง
อืม
เขียวแดง ตัวนี้นะตรงกรอบเป็นเขียวแดง แต่ว่าหน้าปัดเป็นสีขาวอ่ะ
อืม อืม
แต่ตัวนี้หน้าปัดกับกรอบ
สีเดียวกัน
สีเดียวกันก็คือน้ำเงินดำ
ใช่แล้ว
ตัวนี้ก็สีเดียวกันนะ แดงน้ำเงินเฮ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้แปลกเมื่อกี้หยิบมาแล้วก็คิดว่าเหมือนเหมือนมันเหมือนกันไม่ใช่ กรอบเป็นสีน้ำเงินดำแต่หน้าปัดเป็นสีดำ
อืมผู้ชายน่าจะชอบกันเยอะหน้าปัดสีดำ
ใช่ใช่ สวยครับ เมื่อกี้บอกว่ามันมี
ความแข็งแกร่งสะท้อนถึงความทนทานแล้วก็มั่นใจต่อผู้สวมใส่
อืม เชื่อเชื่อเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ผู้ชายคนไหนนะครับ ต้องการความใส่แล้วดูทะมัดทะแมงแข็งแรงดูเท่อะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์ และอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตัว นี่ด้านหลังเป็น butterfly ด้วย
ใส่ง่ายใส่เองได้
คือส่วนใหญ่เนี่ยเอาตรงนะ น้อยมากที่จะเห็นนาฬิกาผู้ชายที่เป็น butterfly แต่ว่ามันใส่
ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้หญิง
ใช่ แต่มันใส่ง่ายผมชอบนะที่เป็น butterfly รู้สึกมันใส่ง่าย ใส่ง่ายแล้วมันไม่ต้องพับไกล คือโดยปกติเวลาเราพับพับที่เป็นเป็นปกติเนี่ยด้วยตัวเองอ่ะมันชอบหนีบเนื้อพอเราพับแล้วเราไม่รู้จังหวะตัวเองไง
อ๋อ
อันเนี้ยเหมือนโทษใครก็ไม่ได้ <laughs> แต่พอเป็น butterfly เนี่ยมันพับใกล้ไง ก็เลยชอบชอบแบบนี้ สวยครับ รุ่นนี้ครับ Ohio Class เอ็ม ที Date ไปรุ่นต่อไปกันครับ เอาละครับ ยู เอส Master รุ่นที่ สอง ของวันนี้ครับผมกับรุ่น Octagon Sporty Chrono มี ห้า สี
มีห้าสีก็ที่ที่เราวางอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
นี่อยู่ที่มือผมเรือนหนึ่ง
ใช่แล้ว รุ่นนี้นะคะเป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชายที่รักความเร็วและความเท่ ตัวเรือนสุดแกร่งค่ะผสานเข้ากับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะอยู่บนสนามแข่ง
อือฮึ
หรือใช้ชีวิตแบบ active ทุกวัน
อื
อืม
ม
ก็คือลุยๆอ่ะลุยได้รุ่นนี้
อ่าเห็นแล้วครับ
แข็งแกร่งแน่นอน
ตรงขอบขอบเรือนน่ะมันจะมีค่าวัด
อือฮึ
ก็คือดูได้เลย
อ
ว่าจะ
ื
ค่ายังอะไรบ้างนะครับ
ม
แล้วก็แต่ความรู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันโดดเด่นด้วยกรอบที่มันเป็นโลหะเนี่ยปัดๆคือจะมีสีดำเนาะแล้วก็จะเป็นสีออกไทเทเนียมเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยสวยชัดเจนมากแล้วก็สายมีสองสีก็คือสีน้ำเงินกับสีดำเป็นซิลิโคนที่บอกเลยว่าเคยใส่แบบเนี้ย
อือฮึ ทนทนทานมาก
มันไม่กินเหงื่อ
ก็เขาถึงบอกไงว่ามันแข็งแกร่งแน่นอน ลองใส่ดูลองใส่ดู
มา อ่าลองใส่ดูนี่ถ้าใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ลองทาบดูลองทาบดู
นี่สวยนะสวยื
อ ม ผู้ชายน่าจะชอบ
ใช่
กันเยอะ แล้วก็มีสีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ
คือ ใช่ตอนแรกอะพอเราเจอหน้าปัดสีขาวไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีขาวนะครับทุกคนแต่แต่พออันเนี้ยสวย
ตัดกันดีนะ ดูสะอาดตาดี
<laughs> เออสวยเมื่อกี้ก็ถามทีมงานว่ามีหน้าปัดสีดำไหมทีมงานบอกมีนี่สวยไปอีกเข้มอีกเข้มไปอีกอืมและราคาจับต้องได้แอบเห็นราคาแล้วครับ <laughs> แอบเห็นราคาแล้วครับเพราะว่าราคาเนี่ยบอกเลยว่า
<laughs> จับต้องได้
จับต้องได้ด้วยดีไซน์นะผมบอกเลยนะตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันมีความแข็งแรงทนทานด้วยตัวเรือนนะครับมีตารางเป็นช่อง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 เนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้โดดเด่นไปอีกเรื่องตัวเลขเป็นค่าวัดต่างๆหรือว่าตัวเข็มตัวเรือนเนี่ยครับสวยไปหมดเลยรุ่นนี้ชอบครับชอบ
เขาถึงบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตแบบ active ทุกวัน
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้บอบบางเลยนะ รุ่นนี้
อืมอุ้ยแอบเห็นความต่างของ ยู เอส Master รุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆเนี่ยตรงที่เป็นโลหะด้านกรอบเนี่ยจะเป็นหมุดแบบนี้เนี่ยถ้าคนเห็นนะจะจำได้นะเป็นหมุดแบบน็อตเลยอะแต่ครั้งนี้เขาจะเป็นน็อตแบบมีความเป็นเป็นตัว
อือฮึอือฮึ
Y อะเป็นสามเหลี่ยมถ้านึกไม่ออกเป็นนึกถึงตัว Y ครับแบบนี้เท่อีก
อืม
เออกับรุ่นนี้นะครับ Octagon Sporty Chrono สวยจริงๆผมรับไว้สักเรือนนะ <laughs> โอเคไปรุ่นต่อไปครับ มาครับกับ ยู เอส Master นะครับ Titan Sport Elite Chrono อืม
อ่ารุ่นนี้นะคะเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชายที่มุ่งมั่นและไม่เคยหยุดนิ่ง มีตัวเรือนที่ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักผจญภัยค่ะ และสายสปอร์ตทั้งหลายเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยรุ่นนี้
อืม อยู่ที่มือผมสีหนึ่งทุกคนครับสวยมาก
และรุ่นนี้มี ห้า สีที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะนี้เลย
อ่า ห้าสีใช่แล้ว
ทุกคนลองซูมดูใกล้ๆนะ
ตัวเรือนเนี่ยใหญ่เหมาะกับผู้ชาย เอาจริงผู้ชายทุกคนใส่ได้ผู้ชายทุกคนใส่ได้
ใช่ แต่ผู้หญิงบางคนก็ชอบใส่นาฬิกาผู้ชายไง
จริงเหรอ
จริง
อันนี้สายใหญ่ด้วยนะ เอาลองดู
แต่เขาเขาน่าจะต้องรุ่นเล็ก <laughs> ด้านไหนนะ
อ่าไหนลองลองลอง
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอ้โห ถ้าสำหรับเขามันใหญ่ไปจริงๆอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ ถ้าสำหรับข้อมือเล็กๆอะ
แต่สำหรับผู้หญิงข้อมือใหญ่ไปนิดนึงอะใส่ได้อ่า
ใหญ่ไปอีกนิดนึงต้องผู้ชาย แต่ก็มีผู้หญิงที่ใส่นาฬิกาแบบเรือนใหญ่ๆแบบนี้นะมีมี
ใช่ อืมสวยๆ อันนี้บอกค่าหมดเลยนะครับ ทุกอย่างที่บอกไปอ่ะ มีครบหมดเลย ทุกค่าเลยครับ แล้วก็วันที่เห็นชัด ตัวเรือนมีความเหมือนล้อความเปลือยของนาฬิกา
ค่ะ
ยุคแบบเข็มฟันเฟืองอะไรพวกเนี้ยนะ ค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างล้อๆหน่อย
อืม
แต่ว่าก็เห็นค่าทั้งหมดทุกอย่างอืม
ครบถ้วน
อันนี้เป็นเป็นสีดำข้างในเป็นสีออกเทาๆนะ ที่ผมถืออยู่
ชอบอะ ชอบสีเทาแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสีเงิน
เขาเรียกเทาอะไร เทาดำ
เทาดำเทาดำ อ๋อ ข้างในเขาเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย อัน อันนี้กรอบ กรอบจะเป็นสีเงินนะ สีเงิน เดี๋ยวขอดูไล่มาเลยนะ
อ๋อเปลี่ยนแต่กรอบ
อ๋อ นี่ไม่ใช่
ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้กรอบสีดำ แต่ว่าข้างในเป็นสีเงิน
อือฮึ
ขาว เฮ้ย สวย สวย จะว่าไป
พอเปลี่ยนสีความสปอร์ตก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ
ใช่ อยู่ที่สไตล์ของทุกคนเลยครับ
ใช่ บางคนชอบด้านในเป็นสีดำ
อ่า
บางคนชอบแบบสดใสสดใสสีขาวสะอาด
ใช่ อันนี้เป็นน้ำเงินแบบไทเทเนียม ทั้ง ทั้งตัวเรือนทั้งกรอบเลยนี่ชัดเจนใช่ดูอันนี้บ้าง
อ๋อเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
อันนี้จะเป็นน้ำเงินแล้วก็ข้างในเป็นไทเทเนียม อุ้ยสวยอะ มันมันมีความ
<chuckles> มันมีความเท
ทันส่มัย
มันมีความสปอร์ตอยู่ในตัว
ใช่ใช่ แล้วถ้าใครเป็นสายแบบชอบขับรถซิ่งๆนะ เนี่ย
เท่เลยนะใส่คือเท่เลยนะ
<laughs> เหมาะเลย <laughs> เหมาะเลยครับ
คุณแฟนหาซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณผู้ชายกันได้นะคะ
อ่า ได้นะ ได้นะ แล้วก็แจ้งกับ Radiant Time ไปบอกขอแพ็กเกจแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเออ
ไว้วันเกิด
อาจจะได้ก็ได้นะ จะว่าไป
ใช่ใช่
อืม สวยจริงครับกับรุ่นนี้ครับ Titan Sport Elite Chrono นะครับผม แล้วไปดูรุ่นต่อไปกัน รุ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ กับ ยู เอส Master Titan Chrono Square
นาฬิการุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อผู้ชายที่ต้องการความแตกต่าง แล้วก็เอกลักษณ์ตัวเรือนทรงเลขาคณิตที่ทันสมัย ผสานกับฟังก์ชันจับเวลาอันแม่นยำ ทำให้เป็นไอเทมที่ลงตัวทั้งด้านสไตล์และการใช้งานด้วยค่ะ
อื ม อย่าง อย่างแรกเลยครับ Chrono Square ก็คือสี่เหลี่ยมอะที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ สี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเลย ทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ด้านในเนี่ยเปลือย
อือฮึ
เป็นฟันเฟือง แล้วก็เห็น
เห็นทุกอย่างชัดเจน
วันที่ชัดเจนมากอุ้ยเจ๋งอะ
อันนี้สวยนะ
สวยเลย สวยเลยครับทุกคน มีค่าทุกอย่างบอกนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าจับเวลาเนี่ย ปุ่มด้านข้างเนี้ย ตรงนี้นะครับทุกคน มันกดได้นะ เนี่ยกดได้จริงนะครับ ตั้งตั้งได้จริงด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวขอลองหน่อยได้ไหม คืออันนี้มันเป็นเรือนใหม่ที่ยังไม่ได้มีการใช้งานเลยครับ ขออนุญาต Radiant Time นะครับ ปลดล็อกก่อน โป๊ะ ผมขอลองก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน เห็นไหม ผมกดจับเวลาตรงนี้นะ เห็นไหมดูด้านบนนะ มันจะมีเฟืองตัวหนึ่งหมุนอยู่ กุ๊ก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 
นาฬิกาหรืออะไรเสียงนาฬิกา
ไก่ แล้วหยุดยังไงอ่ะ อ๋อ หยุดได้
ถ้ากดอีกซ้ำอีกทีหนึ่งก็หยุด
โอเค นี่
เขาก็มีลูกเล่นของเขาตลอดเนาะ
ใช่ใช่ใช่กดได้หมดเลยครับ ตั้งค่าได้หมดเลยสวยมาก แล้วก็ตัวเรือนตัวที่ผมจับอยู่เนี่ยเนื้อขอบเป็นสีขาวผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวขอขออนุญาตดูก่อนว่า อ๋อขอบมันไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่แต่เนี้ยขอบเป็นสีขาว เวลามันโดนแสงมันสว่างมากเลย
อือหือ อืม
ดูชัดมากแม้อยู่ในที่มืดเมื่อกี้ลองเอาป้องป้องดูอะ
เห็นชัดใช่ไหม
ใช่เห็นชัดเห็นชัดสำหรับผู้ชายนะครับ ผมว่าอันเนี้ยดีไซน์ทั้งกรอบสายซิลิโคนมันลงตัวหมด
นิ่มแน่เลยอะ มองแล้วมันดูนิ่มมากเลยอะพอจับแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้น้ำหนักเบาด้วย
นี่มันมีมัน มันมีกันลื่นด้วยนะ สายมีกันลื่นด้วย
น้ำหนักเบาด้วยค่ะทุกคน
อ่ะนะผู้หญิงลองถือดู จะขอดูเรือนอื่นนะโอ้ย อันนี้ผมชอบ
อ๋อ
อันนี้เป็นสีดำหมดเลยอะแล้วแล้วสีดำที่ทุกคนเห็นเงาเงาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นดำแบบเนื้อสีซะส่วนใหญ่อะมันจะเป็นดำแบบมีความเป็นโลหะ อืม สวยครับ สวยครับทุกคน เดี๋ยวขอดูเรือนอื่นบ้างนะ ขอดู แล้วก็มีอันนี้เป็นไทเทเนียม สีน้ำเงินไทเทเนียมนะ อันนี้เป็นสีตัวเรือนสีเงิน กรอบสีดำ แล้วก็ข้างในสีดำสวยไปอีก แล้วก็ตัวมาตรวัดเป็นสีแดง อันนี้ขอบเป็นสีน้ำตาลสวยครับ
อืม
เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแบบว่ามีความแตกต่างด้านเอกลักษณ์อยู่ข้างในเนี้ย แล้วก็มีมีตัวเรือนเนี่ยทรงเลขาคณิตก็คือสี่เหลี่ยมนะที่บอกไป สวยครับกับ ยู เอส Master รุ่นนี้ Titan Chrono Square ครับ เป็นยังไงกันบ้าง สิบเอ็ด รุ่น โอ้โห จุกจุก
ทั้งหมดนี้คือแบบเลือกตาแตกอะเลือกไม่ถูกเลยอะ
ใช่ครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครั้งนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็คุณผู้ชายก็เท่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็เอางี้ดีกว่า เราต้องบอกงี้ว่าถ้าใครอยากได้แคป
ใครที่กำลังลังเลอยู่ย้อนกลับไปย้อนกลับไปดูย้อนเลื่อนกลับไปดูแล้วก็แคปเลย
อ่า แล้วแคปเลย แคปเลย
ใช่แล้ว
หรือว่าใครอยากจะจำเป็นรหัสรุ่นก็ได้ เพราะว่า
ได้ได้แต่ถ้าส่งส่งแค่รูปไปอ่ะ
เรามีให้อยู่แล้ว เขาเขารู้แล้วอ่าส่งไปที่เพจ
เขารู้แล้ว
Radiant Time นะครับ หรือว่าเพจทาง พี พี ซี Fontainebleau หรือว่าทาง ยู เอส Master ก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็เพื่อณเวลานั้นที่หลายๆคนดูเพื่อนๆดูเนี่ย อาจจะมีสิทธิพิเศษอะไร
ใช่แล้วแล้วก็เขาฝากมาบอกว่า
เพื่อจะได้ อือฮึ
บางรุ่นอาจจะต้องรีบจับจองกันหน่อยเพราะว่า
อืม เพราะว่าครั้งที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ ครั้งที่แล้วคนที่มาดูแล้วก็แคปไปนะครับ
ค่ะ
ซื้อไม่ทัน
หมดก่อน
หมดก่อนหมดก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแล้วรีบเลยครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยอยู่ไม่ถึงหนึ่งเดือนเขาว่าอย่างนั้นนะ
ใช่
อืมโอเคครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ทเวนตี้วัน Story ในขอรีวิวนะครับ
ค่ะ
ครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวก็รอติดตามกันด้วย หรือใครอยากส่งอะไรมาให้เรารีวิว
ได้เลย
ของกินของใช้
โหชอบชอบเลย
มาเลยครับมาเลย
<chuckles>
โอเคครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ